เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนอยู่หน้าบิ๊กซีสะพานควาย อันนี้หน้าบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อ หน้าบิ๊กซีสะพานควาย เบิ่งอันทาง รถไฟ อยู่พุ่นทางรถไฟเด้อค่ะเด้อเบิ่ง ฟ้ามืดอื้อคืออยู่พุ่น ฝนสิตก ฟ้ามืดมืดพี่น้องเอ้ยเบิ่งฝนสิตกเบิ่งตึก อันนี้หน้าบิ๊กซีสะพานควายเด้อค่ะเด้อ หน้า เบิ่งรถไฟมาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถไฟ รถไฟมา เบิ่งท้องฟ้ามืดมืดป้าเดือนสิกลับบ้านฝนสิตกพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้า บิ๊กซีเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ยสิกลับบ้านแล้ว นี่ป้าเดือนได้ป้าเดือนมาซื้อนมให้หลาน ป้าเดือนสิลงทางนี้ นี่บิ๊กซีเด้อค่ะเด้อ นี่บิ๊กซี ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้บ่มีเด้อค่ะเด้อ ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ